เปิดหกคู่รักคนดังแต่งงานใหม่อีกครั้งชื่นมื่นกว่าเดิม นับว่าโชคดีไม่น้อย ได้พบเจอคนที่ใช่ และยอมรับในสิ่งที่ผ่านมา แม้ว่าบางคนจะมีลูกติด เขาก็รักอยู่ดี จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ อันดับที่หก นัทมีเรียและอั้มอธิชาติ นอกจากจะเคยแต่งงาน นัทยังมีอายุมากกว่าอ้ำถึงหกปีครับ จึงไม่คิดว่าฝ่ายชายนั้นจะกล้าเข้ามาจีบ แต่พอได้พูดคุยกันก็รู้สึกถูกคอ ทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งลงเอยด้วยการแต่งงานครั้งใหม่ ที่หลายคนเอ่ยเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า สวยหล่อและเหมาะสมกันมาก โดยตั้งแต่มีนัทเข้ามาในชีวิต อ้ำก็กลายเป็นหนุ่มติดภรรยา สวีทหวานกันไม่มีเบื่อเลยแหละครับ อันดับที่ห้า เจนนี่และมิกกี้ ผ่านการแต่งงานและเลิกลากับอดีตสามีทำให้เป็นข่าวใหญ่โต แต่ก็ไม่อาจขวางกั้นม่ายสาวพราวเสน่ห์กับการมีรักครั้งใหม่ได้ เพราะว่าฝ่ายชายรักจริงหวังแต่งครับ เดินหน้าพิสูจน์ความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างเต็มเปี่ยม พาพ่อแม่มาสู่ขอเจนนี่ ตามขนบธรรมเนียม แต่งปุ๊บก็ปั๊มทายาทเข้ามาเติมเต็มปั๊บ กลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบ น่ารักมุ้งมิ้งมากครับ อันดับที่สี่ ชาคริตและแอนภัททิรา ถึงฝ่ายชายจะมีข่าวเรื่องความเจ้าชู้ และเคยมีครอบครัวมาก่อน แต่แอนก็กล้าที่จะเปิดใจให้โอกาสชาคริต จนสามารถเอาชนะใจกลายเป็นรักสุดท้าย จูงมือประกาศข่าวดีกับแฟนคลับ ว่ากำลังจะแต่งงานใหม่อีกครั้ง โดยความรักของทั้งสองหวานไม่เบาครับ มีน้องโพลูกชายหัวแก้วหัวแหวน เข้ามาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ปัจจุบันชีวิตแฮปปี้ ลงตัว จูงมือพากันเข้าสวนทุเรียน ช่วยกันทำมาหากิน น่ารักมากเลยครับ อันดับที่สาม บอลกฤษณะและอุ้มลักขณา พ่อไม้ลูกหนึ่งที่เข้ามาจีบอุ้ม และพูดตรงไปตรงมา ว่าตนเองนั้นเคยผ่านชีวิตครอบครัวมาแล้ว จุดนี้เองทำให้บอลนั้นชนะใจอุ้มครับ จนเปิดโอกาสลองศึกษาดูใจกันอย่างจริงจัง และเข้ากันได้ดี พากันแต่งงานสร้างครอบครัว โดยหลังจากแต่งทั้งสองก็ไม่รอช้าครับ ปั๊มทายาทอีกคนเข้ามาเติมเต็มความสุข อันดับที่สอง โบชญาดากับแบงค์กฤชพล แม่ไม้ลูกติดที่ฝ่ายชายไม่สนใจอดีตที่ผ่านมา พร้อมจะเข้ามาเป็นคนดูแลหัวใจของโบในปัจจุบัน ที่สำคัญรักและเข้าใจทุกสิ่ง ทำให้ทั้งสองครอบครัวระหว่างโบและอดีตสามี สามารถพบปะสังสรรค์ กลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่รักใคร่กลมเกลียว เป็นภาพที่เห็นชวนให้ยิ้มตาม อบอุ่นเหลือเกินครับ อันดับที่หนึ่ง แอนสิเรียมและจัสติน เคยแต่งงานมาแล้วถึงสองครั้ง และยังมีลูกสาวโตทันกัน แอนจึงค่อนข้างปลงกับเรื่องความรัก พอได้เจอนักธุรกิจหนุ่มตาน้ำข้าว เข้ามาตามเที่ยวไลท์เที่ยวคือ ก็ทำให้เธอนั้นใจอ่อนครับ ถึงแม้ว่าจัสตินจะเป็นหนุ่มโสดสนิท แต่เขาก็ไม่ได้ติดขัดที่แอนนั้นเป็นแม่ม่าย แถมยังรักและเอ็นดูน้องนนนี่ เสมือนเป็นลูกสาวแท้ๆ ทำให้แอนตัดสินใจแต่งงานใหม่อีกครั้ง บอกเลยว่าชีวิตรักของทั้งคู่โรแมนติกครับ เป็นรักที่ดีต่อใจมาก